Papular acne scar มีลักษณะอย่างไร ดูแลได้อย่างไร สวัสดีครับหมอรุจครับ Papular acne scar นะครับจะเป็นแผลเป็นตุ่มนูนจากสิวชนิดหนึ่งจะเป็นลักษณะนูนนะครับ จะเห็นลักษณะเป็นตุ่มสีขาวๆขนาดเล็กๆ ประมาณ2ถึง4มิลนะครับ บางคนอาจจะใหญ่ได้ไปถึง4ถึง8มิลเลยนะครับจะเป็นแผลเป็นชนิดนูนจากสิวนะครับ จะแตกต่างกับพวก hypertrophic scar หรือว่าคีลอยด์ตรงที่พวกนั้นจะแข็ง แต่ว่า papular acne scar เนี่ยจะไม่แข็งนะครับ จะเป็นลักษณะสีขาวๆหรือว่าสีเหลืองนะครับ เมื่อหมอใช้กล้อง dermoscopy ส่องดูเนี่ยจะพบว่าจะเห็นเป็นลักษณะคือเป็นสีขาวๆของเส้นใยพังผืด fibrosis นะครับผมตำแหน่งที่พบบ่อยคือ 1 จมูกนะครับจะเห็นเป็นลักษณะตุ่มๆนูนๆนะครับ 2 คาง 3 กรอบหน้า 4 หน้าอก แล้วก็ 5 บริเวณหลังนะครับ แล้วก็จะพบกับหลุมสิวคนที่เป็นหลุมสิวชนิดอื่นๆได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ice pick boxcar rolling ต่างๆ แล้วก็จะพบกับ hypertrophic scar หรือว่าคีลอยด์ได้ค่อนข้างบ่อย ในคลิปนี้เขาจะเป็นลักษณะของ papular acne scar ที่ขอบหน้านะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะ คิดว่าเป็นสิวอุดตันยิ่งไปแกะไปบีบนะครับ ก็จะยิ่งอักเสบใหญ่ขึ้นนะครับ บีบแล้วก็จะไม่มีอะไรออกมานะครับภาวะ papular acne scar เนี่ยจะมีความยากในการรักษา ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะใช้เลเซอร์พวก fractional CO2 erbium อะไรต่างๆเนี่ยนะครับพบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เทคนิคที่หมอใช้อยู่เนี่ยนะครับ หมอจะใช้เป็นตัว Discovery Picosecond Laser Mode Fractional เป็น Micro Array นะครับจะเห็นว่าพลังงานจะเป็นแบบจุดๆๆๆๆใช่ไหมครับเขาเนี่ยจะทำให้เกิดเป็น Laser Induced Optical Breakdown นะครับ จะทำให้ ลักษณะของตุ่มนูนเนี่ยยุบลงได้นะครับ แล้วหมอจะเสริมด้วยเป็นพวก Deep Focused Ablative Laser นะครับ Exosome ต่างๆ ในการที่จะช่วยให้ตัว Papular acne scar เรียบขึ้น แต่หมอต้องเล่าก่อนว่าต้องใช้เวลานะครับ เพราะ Papular acne scar จะเป็นลักษณะเป็นตุ่มนูนเล็กๆ กระจายกระจาย แล้วมันจะมีความยากในการรักษานะครับ ที่สำคัญคือต้อง ใช้หลายเทคนิคร่วมกันที่หมอใช้อยู่เนี่ย ก็จะใช้เป็นลักษณะของ Discovery Picosecond Laser ร่วมกับ Deep Focused Ablative Laser แล้วก็เป็นตัว Exosome การป้องกันทำได้อย่างไรบ้างนะครับหนึ่งคือการรักษาสิวต้องรักษาสิว อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ให้รวดเร็วนะครับยาง่ายๆเลยเป็นสักก่อนล้างหน้าตอนเช้าประมาณ 3-5 นาที ก่อนนอนทาดิฟรีหรือว่ากรดวิตามินเอเตรติโนอินต่างๆเนี่ยก่อนนอนประมาณวันนะครับแล้วก็ตัว papular acne scar เนี่ยอาจจะใช้เป็นทากรดวิตามินเอก็มีรายงานช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่ประสิทธิภาพดีสุดจากที่หมอรักษาเนี่ยหมอก็จะใช้เป็นตัว Discovery Picosecond Laser แนะนำดูแลเดือนละ1เดือนเดือนละครั้งจนถึง 6 สัปดาห์ครั้งนะครับแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับที่สำคัญคือห้ามแกะห้ามบีบไม่งั้นมันจะกลายเป็นแผลเป็นนูนคีลอยด์ตามมาได้นะครับวันนี้ก็มาแชร์เกี่ยวกับ Papular acne scar นะครับ